เห็นต้นแตงขมอีกแล้วพี่น้อง แตงระเบิดได้เนี่ย มันขมมาก ฉันไม่รู้แล้วฉันไปเจาะมันแล้วมันระเบิดใส่ฉัน ยังไม่แก่เลยเนาะเอาเม็ดเนาะ ใบมันก็เป็นขนเนาะ มีดอกไหมให้ดูดอกนี่นี่ มีหลายหลายพี่น้องแถวนี้เขาปลูกเนาะ แต่ว่าตรงนี้มันมีต้นน้อยๆปลาใหญ่ๆก็มีนะพี่น้อง เดี๋ยวพาไปดูลูกมะเดื่อฝรั่งพี่น้องดกดก เขาปลูกเอาไว้ทำอะไรไม่รู้หรอกฉันไม่ได้เข้าไปศึกษาดูพี่น้องแต่ว่า เห็นแต่เขาปลูกไว้หลายเนาะ ดอกไม้ก็นี่มีแต่ดอกไม้แบบ ต่างประเทศเนาะเขาปลูกแต่ดอกไม้ต่างประเทศจะไม่ใช่ดอกไม้ ประเทศนี้เนาะ ดอกมะลิหอมๆพี่น้อง นี่ เป็นตุ่มๆก็มีนะ ดอกมะลิเขาปลูกแต่ดอกไม้ต่างประเทศ นี่ดอก คุณนายตื่นสายสองสี โอ้ยนู่นดอกหงอนไก่ ดอกนี่ดอกอะไรลืมชื่อ อะไรนางฟ้านี่เลยลืมเดี๋ยวก่อน <laughs> นึกชื่อไม่ออก มีสองสีนะ สีเหลืองด้วย มันมีมะลิอีกแบบหนึ่งต้นใหญ่มากแต่ว่า ไม่กล้าถ่ายของเขาพี่น้องตรงนั้น ไม่กล้าถ่าย เขาสวย ไม่กล้าถ่ายดอกไม้ตรงนั้นมีคนนั่ง ต้นใหญ่ๆเหมือนกับ แบบว่าอายุนานแล้วน่ะเหมือนกันนานนานแล้วน่ะ มีต้นมะกอกนี่ลูกดกๆ มะกอกกระดก ต้นยังใหญ่เนาะ ต้องรถจอดอยู่นู่นต้นมะเดื่อเดี๋ยวพาไปดูมะเดื่อ ดกดกพี่น้อง นู่นยาวไปนู่น แล้วข้างหลังก็หลายข้างหลังร้านอาหารน่ะ หลายหลายตรงละนู่นน่ะ ต้นนี้ลูกใหญ่ๆนะ ตรงไหนก็มีเนาะ ข้างหลังฉันเห็นเป็นป่าองุ่นด้วยพี่น้อง ป่าองุ่นก็ป่าไอ้นี่แหละแถวสองแถวเนาะเขา มันงอกเองมันหรือเปล่าเขาปลูกต้นหนึ่งแล้วมันก็ เออ มันเขาปลูกไปต้นหนึ่งแล้วที่นี่มันก็แตกออกนะเนาะให้ดูต้นมันนะ ต้นมันแตกออกหลายๆนะเนาะ แล้วถ่ายรูปมันไปเนาะพวงใหญ่ๆเนาะ พวงไหนใหญ่ๆเนาะ โอ้ยังดกเลยด้วย ดกมาก เดี๋ยวเห็นรถเขาเดี๋ยวเห็นรถเขา <laughs> ดูว่าโอ้โหลูกยังใหญ่เลยพี่น้อง ใหญ่ๆ <laughs> สุกยังนี่หรือว่าเหี่ยว เดี๋ยวจะขอเขาเก็บจักหน่อยพี่น้องเนาะ มันใกล้สุกแล้ววะนี่หรือว่ามันเป็นสีเหลืองไม่ใช่สีดำนี่ไง นี่ใกล้สุกแล้วนี่ อยู่ร้านอาหารซีฟู้ดจ้ะมากินอาหารซีฟู้ดเลยถ่ายรูป โอ้โหยังดกเลย <laughs> ใบก็ยังใหญ่ดู ดู ไปแหละไปแหละพี่น้อง เดี๋ยวลองเก็บ ไปชิมเนาะโอ้นิ่มแล้วลูกเคี้ยวแต่นิ่มแล้ว หลาย ข้างหลังอ่ะ โอ้ยต้นมันใหญ่จริงๆเนาะ ว่า ต้นใหญ่ใหญ่ดูกิ่งมันดูนู่นทางหลังนู่นมีป่าเป็นป่านั่นต้นใหญ่ๆนั่นโอ้โหต้นยังใหญ่เลยดู หลายๆพี่น้องข้างหลังนู่น แล้วก็ เป็นป่าไอ้นั่นป่าองุ่น โอ้ เดี๋ยวขอเขาเก็บจักหน่อยเนาะ ไปแหละสะออน มันมีย่างด้วย มีย่างด้วย